สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับคลิปนี้มีสาระดีๆในการปลูกดูแลต้นไม้นะครับไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับพืชกินใบไม้กินผลทุกชนิดนะครับ เราปลูกดูแลง่าย ๆนะครับ ด้วยสิ่งนี้ครับ มีแล้วห้ามทิ้งนะครับผมสิ่งนี้สามารถ ไล่แมลง บำรุงพืชนะครับ ให้ งอกงามเจริญเติบโต รวดเร็วนะครับเพราะว่าเปลือกไข่ไก่นะครับผม มีสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับกับต้นพืชทุกชนิดนะครับ และจะช่วยไล่แมลงได้อย่างไรไปดูกันเลยนะครับ เราจะนำเปลือกไข่นะครับไปเผาไฟหรือย่างไฟนะครับผมนี่นะครับใช้ไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่า กลิ่นนะครับจากการเผาไหม้นะครับผมแมลงเกลียดนะครับไม่ชอบนะครับจะคล้ายๆน้ำส้มควันไม้อะไรประมาณนี้นะครับกลิ่นเผาไหม้ต่างๆนะครับแล้วเปลือกไข่นะก็มีวิตามินแร่ธาตุที่ดีนะครับในการบำรุงพืชของเราแต่จะไปให้แบบนี้จะย่อยสลายได้ ไม่ดีดังนั้นเราจะช่วยในการย่อยสลายได้อย่างไรครับไปรับชมกันเลย ง่ายนิดเดียวนะครับลงไปในครกเลยครับท่านผู้ชม ครกอะไรก็ได้นะครับแต่นี่เป็นครกหินรับรองว่า แหลกละเอียดง่ายได้นะครับ เราก็จะทำการตรวจจัด นี่นะครับ เปลือกไข่มีประโยชน์นะครับอย่าทิ้งนะครับผม โขลกให้ละเอียดเลยครับท่านผู้ชม พืชผักสวนครัวนะครับนี่ ต้นพริกนะครับเราก็จะเอาไปนะครับโรยๆบริเวณโคนต้นนะครับผมนี่ครับเวลาเรารดน้ำนะครับเขาก็จะดูดนะครับ แร่ธาตุที่มีประโยชน์ไปใช้แล้วก็แมลงในดินก็จะ หนีหายเลยนะครับเพราะว่าไม่ชอบกลิ่นเผาไหม้นั่นเองนะครับ ว่านมหาโชคนะครับนี่นะครับเราก็จะนำไปนะครับโรยนะครับในกระถางนะครับผมไล่แมลงในดินนะครับผมทำให้บำรุงพืชงามนะครับออกดอกนะครับ สวยงามนะครับ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับบอนกระดาษด่างนะครับโรยลงไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ต้นไม้ของเราจะงามนะครับไล่แมลงในดินด้วย บอนสีของเรานะครับสีสวยสดใสนะครับโรยไปที่โคนต้นนะครับของบอนสีเลยนะครับ ต้นพริกนะครับมะเขือต่างๆกำลังจะออกดอกนะครับ ติดผลนะครับ เราก็จะ ไปฉีดพ่นนะครับอันนี้เป็นพริกแฟนซีนะครับผมพริกขี้หนูนะครับ เราจะไปฉีดพ่นนะครับ กันแมลงกันนะครับ เราก็ต้องนำไปกรองซะก่อนนะครับ แล้วก็ผสมนะครับ กับน้ำยาจับใบคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ความเข้มข้นนะครับ ของนี่นะครับ น้ำเถ้าถ่านอันเกิดจากการเผาไหม้นะครับ ของไข่ไก่นะครับผมหรือจะเป็นไข่เป็ดนะครับ ก็ใช้ได้นะครับผม คนส่วนผสมเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับ3ช้อนโต๊ะน้ำประมาณ 1-2 ลิตรนะครับผมเนี่ย แมลงไม่ชอบนะครับกินเผาไหม้แบบนี้นะครับและในน้ำเถ้าถ่านมีสารซิลิก้านะครับทำให้ต้นไม้นะครับ งอกงามดีนะครับ ไล่แมลงได้อย่างดีเลยนะครับผมนำไปกรองครับ กรองใส่บัวนะครับ ราดรดนะครับ ตามต้นไม้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สารจับใบนี้นะครับผม เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ ใช้ประมาณ 1 ช้อนต่อน้ำ1ลิตรนะครับ ถ้าน้ำ2ลิตรก็ใช้ประมาณ 2 ช้อนนะครับท่านผู้ชม ครับ 1ช้อนน้ำประมาณ1ลิตรนะครับ เนี่ยผสมกับน้ำประมาณ1ลิตรนะครับ ใช้ราดรดต้นไม้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ควรจะเป็นช่วงเวลาเย็นนะครับท่านผู้ชมใช้สัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ช่วงเวลาเย็นเนี่ยแมลงจะออกหากินใช่ไหมล่ะครับ นี่นะครับ พริกนะครับที่กำลังติดดอกออกผลนะครับ เราก็ทำการฉีดไล่แมลงนะครับ นี่เลยครับง่าย ๆเลยนะครับ ควรฉีดพ่นในเวลาเย็นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไล่แมลงนะครับ ไล่แมลงง่าย ๆนะครับผม เพราะว่าในเวลาเย็นเนี่ย แมลงจะออกหากินครับท่านผู้ชม มะละกอที่อาจจะเกิดเพลี้ยแมลงมารบกวนนะครับเราก็ฉีดพ่นไปได้เลยนะนี่ ทำให้มะละกอไม่มีเพลี้ยมารบกวนนะครับ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้จ๊ะเอ๋ channel ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ